รีวิวสาขาวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่ที่ DPU สาขานี้เรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกัน ปี 1 เรียนการเขียนโปรแกรมควบคุมรถด้วยเทคโนโลยีล้ำๆที่ทำให้รถฉลาดขึ้น ปี 2 เจาะเคสจริง โครงสร้างรถ ระบบเครื่องยนต์ ระบบขับเคลื่อน และระบบจ่ายพลังงาน ปี 3 ศึกษาวงจรไฟฟ้าและระบบแบตเตอรี่ที่ทำให้รถ EV ขับเคลื่อนได้แบบอัจฉริยะ ปี 4 ฝึกงานจริงกับบริษัทชั้นนำพันธมิตรด้าน EV ฝึกงานเสร็จมีโอกาสได้งานทำทันที เรียนจบสามารถขอใบรับรองจากสภาวิศวกร ในสาขาวิศวกรรมยานยนต์ได้ ถ้าอยากทดลองสาย EV ต้องมาที่นี่เลย ได้เรียนกับผู้เชี่ยวชาญ ประสบการณ์มากกว่า 20 ปี มีภาคพิเศษ ปวส เทียบโอนจบไวใน 2 ปี และที่พิเศษสุดๆ DPU มีพันธมิตรระดับท็อป วงการ EV ใครๆก็รู้จัก และยังมีโอกาสไปดูงานที่จีนด้วย น้องม.6 ปวช และ ปวส อยากเป็นวิศวกรออกแบบยานยนต์ไฟฟ้า สมัครเลย